ดังกุ๊กละ <laughs> เปลี่ยนฝั่งครับ อืม <laughs> โอเค
อืม
อ่ะทีนี้ลองยืดใหม่ครับเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
เบาเลยใช่ไหม
เบาแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้ยืดขาออกครับ นอนเรียดลงมา เดี๋ยวขอขึ้นนิดนึงโอเคทิ้งคอลงแขนคอด้านนี้โอ้ย บอกเป็นแค่ขา ตายแล้ว
ลืมบอกไปว่าตรงนี้ก็เริ่มมีอาการ
โอ้โห คอนี่แบบอย่างกับกินเบียร์ทุกวันนะครับ
หลังยิ่งหนัก
ขอแป๊บ
อ้าว
คอกับหลังแบบหนักเลย
เออ
ล้าวลงมานี่เลย
ใช่อย่างกับกินเบียร์ทุกวันนะ
หลังนี้ไม่เห็นเส้นเอ็น เป็นแผ่น
ตายแล้วตาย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 
เป็นแผ่นกระดาน เก็บไว้ว่านี้มันจะไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะไปเข้าห้องน้ำนะ
คืออาการหนักมันอยู่ที่ช่วงนี้ไง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อาการหนักมันอยู่ที่ช่วงขาไงก็เลยลืมบอกไป
อืม
ตรงเนี้ย
เนี่ยโหเนี่ย ไม่ได้เจ็บเนาะแต่ว่ามันร้าวเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเทคนิคผมว่าตรงนี้จะไม่ค่อยเจ็บ
อือฮึ
แต่มันจะร้าว
ใช่
<laughs> ร้าวลานมาก
ล้าวขึ้นมานี้
เออร้าวลานมาก
ขึ้นกกหู
ใช่ ตึงมากเลยครับเนี่ย ใช่ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงนะ
อืม <laughs> ลืมบอกไป
เนี่ยเห็นไหม ไม่มาหาว่ามาไม่ถึงนะ
ฟินมาก
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
นี่คือนุ่มนวลและทรงพลังเห็นไหม
อือฮึ
กดเบาไหม
ไม่เบาเลย
ไม่เบาเลยนะ
อือฮึ ขึ้นหาเส้น ข้างหลัง เส้นเนี้ย
อืม ใช่ เป็นไง
อืม
โล่งเลยใช่ไหม
โอ้หายตึงเลย
หายตึงเลย <laughs> หายตึงเลยนะอ๋อ
ข้างนี้หนักกว่า
ข้างนี้หนักกว่า ถ้ารู้ว่าไม่ยากครับผมบอกแล้วไม่รู้ว่าไม่ยาก
นี่ถ้านั่งรถกลับภูเก็ตบอกอาจารย์ลืมบอกอีก
อืม
ยังเจ็บไปตรงนี้อยู่
อืม
กลับมาไหม
อ่า
อาจารย์รถจะถึงบ้านแล้วนึกออก ว่าเจ็บไปตรงนี้
อือหื
ยังไม่เก็บผ้าเลยอ่ะ
อ
บอกแล้วไม่ยากเห็นไหม
ลงนี่เลย
อืม เจ็บไหม
ได้อยู่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ
อือหือ
ปรากฏไม่ยาก อยากได้แรงเพิ่มก็พับสะโพกอัดเข้าไป พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
มันใช้ศอกมันไม่ใช่นิ้ว
คลาย
บอกเขาไปว่านิ้วผมไม่แข็งแรง ผมใช้ตัว
นิ้วหมอแข็งแรงมากเลย
ลองดูกล้ามก่อน เดี๋ยวเราจะไปยกเวท ให้กล้ามใหญ่ๆ
ร้อนวูบวาบเลย
อยากใหญ่ง่ายนิดเดียวกินเยอะๆ
โอ้เรื่องกินเยอะไม่ต้องห่วงเลยค่ะนิ่งเป็น
กินใหญ่แน่ๆ
คลายยังไงเบา
หลับขยับเป็นกิน
อืมเบาค่ะ
ไหม โล่งเลยนะ
ค่ะ รู้สึกตึงๆ2-3 วันเนี่ยรู้สึกตึงๆอยู่
อืม
ว่าจะบอกคุณหมออยู่เหมือนกันแต่
อืม
มาถึงแล้วลืมเอาจุดใหญ่ๆโอ้
เอาตัวใหญ่ๆก่อนนะ
สุดยอด โอ
นี่คือ signature เลยเห็นไหม
้ สุดยอดเลย
แล้วไม่เจ็บด้วยใช่ไหม
ค่ะไม่เจ็บเลย อืม
กระเถิบไปนิดนิดนึงครับ แล้วมันไม่เจ็บเลยนะครับ
อืม
โอเค
เคยสงสัยนะว่าที่เขาจัดกระดูกแล้วมันดังก๊อบก๊อบอะมันดังจริงหรือเปล่า
จริงไหมตกลง
จริงตกลงจริง
เสียงจริงนะ
เสียงจริง
ไม่มีเสียงปลอมนะ
ไม่มี
ไม่มีเอฟเฟกต์นะ โอเคครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนของเครื่องมือกายภาพละ
ค่ะ
ของขั้นตอนการนวดของเราก็จะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะมีเครื่องมือเก็บเข้าใจใช่ไหมเราจะมีเครื่องอัลตราซาวด์เก็บ
ค่ะ ค่ะ อืม
รายละเอียดให้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเคไหมตอนนี้เช็คก่อน test ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องมือลงละ
เดี๋ยว
เราก็จะอย่างนี้นะครับนวดก็จะประมาณชั่วโมงนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเครื่องมือกายภาพอีกประมาณ20นาทีนะครับถึงครึ่งชั่วโมงแล้วแต่อาการนะแล้วแต่อาการ เป็นไงบ้าง
ก็ยังมีชาที่ฝ่าเท้า
อือฮึ
ไม่มาก
คือต้องเข้าใจนะครับว่าถ้า หายชาเลยอ่ะก็ไม่มาแล้ว
ชาเข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันดีขึ้นเพราะว่าอย่างน้อย
เออถ้ายังมีอาการชาอยู่เดี๋ยวครั้งหน้ามาอีก <laughs> มันต้องอย่างนี้
อย่างน้อยอย่างน้อยก็คิดว่าสักสองสามครั้งอ่ะ
อ่าใช่
ค่ะ สักสองสามครั้ง
ถ้าหายเลยปุ๊บไม่มาแล้วไม่ได้ผมคิดถึงไม่ได้เลยต้องเหลือไว้นิดนึง <laughs> อ่าฮะ
ขนาดไปฉีดยานะ พอหมดฤทธิ์ยา เรายังต้องกลับไปอีกเลยแต่ว่าฉีดยาคือมันเหมือนเขาเอาสเตียรอยด์เข้าร่างกายเราซึ่งเราไม่ต้องการเราก็เลยแบบว่าอยากหาทางที่ว่าเรา
อ่าฮะ เอาสเตียรอยด์อ่า อ่าฮะ อือฮึ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเขาเรียกกายภาพเนี่ย
มันหายเจ็บโดยธรรมชาติดีกว่าไหมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ ต่อไปที่ออกกำลังกายไงเดี๋ยวก็ที่เหลือจะให้น้องเขาใช้เครื่องมือเก็บรายละเอียดบางส่วน
เนี่ยแต่พูด ถึงมันชาแต่ตอนนี้พอยืนไปนานๆหายชานะ
ไม่ชาแล้ว
อืม
อืม
พอยืนไปนานๆหายชา
อือฮึ
ซึ่งเมื่อก่อนนะพอยิ่งยืนนานไปยิ่งชา พอชาเสร็จจะร้อนเลย
อ่าฮะ อือฮึ
ร้อนหมดเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็
ค่ะ
ไปก่อนนะครับแค่นี้สวัสดีครับทักทายกล้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ